ป๋องอะไรประมาณ
ก็สมัยก่อนก็จัดรายการเพลงราปกติเนี่ยครับแล้วก็พอมาถึงช่วงนึงอยู่สมัยที่เมื่อกี้ได้ดูอ่ะ ใช่ยุคนั้นอย่างเงี้ยฮะยุคนั้นเลยแบบว่าดีเจหรือนักจัดรายการวิทยุเนี่ยจะต้องมีรูปแบบ ประจำช่วงตัวเองก่อนหน้าเราเขาก็จะมีช่วงนั้นช่วงนี้ว่าไปใช่ไหมครับของเราก็หลังเที่ยงคืนเราคิดว่าเฮ้ยเรื่องอะไรที่คุยแล้วคนมันจะไม่หลับวะ หลักการทำงานอย่างเดียวเลยครับคือถ้ากูไม่หลับ มึงซึ่งฟังรายการกูก็ต้องไม่หลับเพราะถ้าจัดรายการแล้วคนหลับก็ไม่รู้จะจัดรายการไปทำไมเหมือนกันฉะนั้นหลักของมันง่ายคือผมไม่หลับพี่ก็ต้องไม่หลับอ่ะ
ก็เลยเอาเรื่องผีมาจะได้นอนไม่หลับ
นะครับ ฉันก็มีสองเรื่องวิเคราะห์หมดแล้วครับมันเกิดขึ้นจากการวิเคราะห์ทุกอย่างเลยไม่ได้ว่าสักแต่ทำเลยฮะดึกๆคนคุยอยู่สองเรื่องที่ทำให้คนอยากฟัง เรื่องเซ็กกับเรื่องผี
นั่นไง
แต่เรื่องเซ็กยุคนั้นเนี่ยมันมีกรอบเยอะมากไม่เหมือนปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้ยังมีรายการที่เกี่ยวเรื่องเซ็กเรื่องเพศศึกษาเยอะใช่ไหมครับแต่สมัยก่อนเนี่ยถ้าเอาจัดรายการไปมาพูดเรื่องอะไรที่มันทะลึ่งตึงตังมากเนี่ยโดนด่าแน่ๆนะครับก็เลยคิดว่า1หรือ2 1หรือ2จริงชอบทั้งสองอย่างเลยนะครับแต่ในเมื่อ2มันไม่ได้เนี่ย
ก็เอามาผสม
จริงแล้วทำ 2อาจจะทำดีกว่าทำ1ด้วยซ้ำแล้วก็
น่าจะเอามารวมกันได้นะครับเซ็กเรื่องเซ็กกับผีอะไร
ทำจริงๆทำสองอาจจะเรตติ้งพุ่งกระฉูดก็ได้
แต่หลังๆก็เริ่มมี2อย่างมารวมมาแล้วในรายการเราอะไรเงี้ย
เซ็กให้ดีผีมาบอกอะไร
ก็เลยเลือกทำหนึ่งก็คือเรื่องผีเพราะเช็คมาแล้วว่าเรื่องผีในยามวิกาลเป็นเรื่องที่คนชอบฟังมาก ก็เลยเลือกทำเรื่องผีตอนนั้น
พอฟังแล้วจะเกิดจินตนาการ พอฟัง อะไรก็หลับตาก็
ใช่ใช่
ผีจะขึ้นมา
แต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องผีเนี่ยครับเอาจริงๆคือฟังสนุกสุดนะ
โชว์หรือเปล่า
เพราะว่าเราเห็นภาพอะไรจินตนาการมันถูกตีกรอบแล้วแต่ถ้าเป็นวิทยุเนี่ยจินตนาการมันจะไปได้ไกลสุดๆเพราะเราไม่เห็นภาพเราจินตนาการแต่ละคนไม่เหมือนกันก็จะไปกันในแต่ละอย่างบอกว่าเฮ้ยวันนี้เราเล่าฟังเรื่องเกี่ยวกับโรงแรมแต่ละคนก็จะมีจินตนาการไม่เหมือนกัน
ใช่
ฉะนั้นมันก็จะสนุกกับจินตนาการกับเหตุการณ์ต่างๆใช่งั้นเรื่องผีจริงๆแล้วสนุกสุดคือการฟังวิทยุ
สำหรับผมโรงแรมผีผู้หญิงผมยาวน่ากลัว
ค่ะแล้วพี่ป๋องรู้สึกยังไงคะที่เวลาพอคนพูดถึงเรื่องผีปั๊บจะต้องนึกถึงพี่ป๋องเนี้ยค่ะแบบเห็นว่าพี่ป๋องเป็นไอดอลในเรื่องนี้เลย
เรื่องผีหน้าพอคุยถึงเรื่องผีหน้าพี่ป๋องจะลอยตามผีเลย
ใช่ พี่ป๋องผุดขึ้นมาทันที
ก็คืออันดับแรกผมต้องขอบคุณทุกคนที่อย่างน้อยก็มีพื้นที่ให้เราได้ทำงาน แล้วก็เราก็ต้องบอกว่าแสดงว่าสิ่งต่างๆที่ผ่านมาเกือบ20 ปีเนี่ยแสดงว่าเข้าใจจุดยืนของเราว่าเราทำรายการแบบที่เราอยู่ตรงกลางมากๆเราไม่ take side เลยฮะไม่ซ้ายไม่ขวาเราอยู่ตรงกลาง เรียนตรงๆคือทุกวันนี้ พระเพลิยังไม่เคยใส่เลยนะครับ
แล้วไม่กลัวเหรอคะ
กลัวผีมาก
อ้าวแต่ไม่ใส่พระ
แต่ไม่ใส่พระ ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าไปเช็คได้เลยว่าตั้งแต่เด็กจนตั้งแต่เริ่มทำงานจนถึงปัจจุบันนี้โคตรกลัวผีขี้ตกใจขี้โวยวายปากหมาปากจัดใครทำให้ตกใจกูด่าพ่อล่อแม่ได้เลยซึ่งเป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้ว
เออ ค่ะ
นะครับซึ่งอยากบอกว่า อันนี้มันคือพื้นฐานของเราก่อนแต่ถามว่าเราทำรายการผีเราเอาสนุกอย่างนึง20 ปีที่ผ่านมาเราเชื่อว่าคนรู้แล้วว่านายเนี่ยมาทำรายการแบบนี้ฉันสิ่งต่างพอผมเป็นเรื่องผีปุ๊บภาพก็เลยขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับแสดงว่าเขาก็คงต้องการให้การยอมรับกับงานที่เราทำ